ดูดูเนื้อตัวสิมอมแมมสกปรกขนาดนี้เนี่ยเสื้อผ้าน้องเนี่ยสามตัวร้อยหรือเปล่าแหมกลิ่นก็เหม็นหืมไปเลี้ยงควายมาเหรอหรือยังไง
แม่เดี๋ยวฉันต้องไปแล้วนะ
โชคดีนะลูก ขอให้เดินทางปลอดภัย อย่าไปเชื่อคนในเมืองกรุงมากนักนะ
จ้ะแม่ ฉันน่ะจะต้องไปหางานทำแล้วก็เก็บเงินให้ได้เยอะๆ ส่งกลับมาให้แม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะดูแลตัวเองดีๆก็พอ อ่ะแล้วก็มือถือที่ฉันให้ไปอ่ะ วิดีโอคอลมาหาฉันได้นะ
ได้ได้ เออแล้วจำไว้นะลูก ถ้ามันไม่ไหวจริงๆกลับมาบ้านเรานะ
จ้ะแม่ ฉันลาจ้ะ
โชคดีลูก
พี่ชาย พี่ชายจ๊ะ คือว่าแถวเนี้ยมีที่รับสมัครงานไหมจ๊ะ
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยที่นี่มันมีหมู่บ้านคนดีๆอยู่กันทั้งนั้นแล้วดูแต่งตัวเขาสิอย่างเงี้ยมาหางานทำไม่มีโรงงานอะไรทั้งนั้นแหละมาจากไหนก็ไปเลยไปไกลๆเลยไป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 
จ้ะจ้ะ
สกปรก ติดโรคมาเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ย เฮ้ย ซื้อน้ำกินดีกว่าเว้ย แต่ว่า เหลือแค่นี้เองอะ ต้องใช้กี่วันวะ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอได้งานนะจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ สู้หน่อยเว้ยไนท์ เออ โทรหาแม่ก่อนดีกว่า
ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้ะแม่
เป็นไงบ้างลูก
ตอนเนี้ย ฉันน่ะถึงกรุงเทพแล้วนะ แล้วฉันน่ะจะรีบหางานทำให้ด่วนเลยจ้ะ
เดินทางเหนื่อยไหมลูก
โอ้ยไม่เหนื่อยเลยจ้ะแค่นี้เองสบายมาก คนที่เนี่ยมีแต่คนใจดีทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันรักแม่นะจ๊ะ
จ้าแม่ก็รักลูกจ้า
งั้นแค่นี้ก่อนนะแม่นะ
จ้าจ้าจ้า
จ้ะ เอาเว้ย รับสมัครพนักงาน เฮ้ย เออพี่จ๊ะ คือว่าฉันเห็นป้ายด้านหน้าจ้ะว่าที่นี่รับสมัครพนักงานใช่ไหมจ๊ะ
นี่อย่าบอกนะ ว่าน้องจะมาสมัครงาน น้องเข้าใจอะไรผิดไหมจ๊ะ พี่รับสมัครพนักงานไม่ได้รับคนสวน นี่พกความมั่นใจมาจากไหนเนี่ยถึงได้กล้ามาสมัครงาน ดูดูเนื้อตัวสิมอมแมมสกปรกขนาดนี้เนี่ยเสื้อผ้าน้องเนี่ยสามตัวร้อยหรือเปล่าแหมกลิ่นก็เหม็นหืมไปเลี้ยงควายมาเหรอหรือยังไง ดูเล็บดูเสื้อผ้าดูหน้าตาสกปรกตัวก็ดำไม่กล้ามาสมัครงานอีก ไป กลับบ้านไปเลี้ยงควายที่บ้านไปน้อง เมืองกรุงไม่เหมาะกับน้องหรอก โอ้ เนี่ยตั้งแต่หัวจรดตีนเนี่ย มีอะไรถึงกล้าเข้ากรุงฮะ
พี่จ๊ะ ฉันอาจจะมาจากบ้านนอกอาจจะจนอย่างที่พี่พูดเมื่อกี้จริงๆแต่อย่างน้อยคนจนอย่างฉัน ก็ไม่เคยดูถูกคนอื่น ต่อให้ฉันได้ทำงานที่เนี่ย ฉันก็คงไม่ทำหรอกจ้ะ เพราะฉันทนทำงานร่วมกับคนที่จิตใจสกปรกอย่างพี่ไม่ได้
ไอ้บ้า กล้าดียังไงมาด่าฉันวะ ไปเลยนะ ไอ้กลิ่นคนสาบควายไอ้บ้านนอก ปากหาขัวมึงเอ้ย ด่ากูเด็งไดวะ มีใครได้ยินปะวะ ลืมตัว เฮ้ย
อืมน่ากินอ่ะ
ลองชิมดูพี่อันนี้เจ้าเจ้าใหม่เจ้าเด็ด
ไอ้เจ้าเก่าไม่ไหวนะ คือตำไม่อร่อย
อ่าอันนี้เปลี่ยนใหม่ละ
อุ้ยแต่ดูดิ พริกเม็ดเบลอ
แม่โทรมา
ไม่ใช่พริกอันเนี้ยถั่วฝักยาวสีแดง
ไม่เผ็ดอย่างเงี้ย จะบ้าถั่วฝักยาวมันต้องสีเขียวเนี่ย
มันมีสีแดงด้วยพันธุ์ใหม่
อีเนี่ยพี่ สีแดงบ้านเธอฮะ
เออพี่จ๊ะ คือฉันขอนั่งด้วยได้ไหมจ๊ะ คือ คือฉันมาจากต่างจังหวัดอะจ๊ะแล้ว ฉันยังหางานทำไม่ได้เลยอะ แล้วพอดีว่าแม่ฉันวิดีโอคอลมา ถ้าเขารู้ว่าฉันยังหางานทำไม่ได้อะ กลัวเขาจะเป็นห่วงอะจ๊ะ เออ รบกวนพี่ๆทุกคน เป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้
นั่งนั่งได้ได้ครับเชิญเชิญนั่งเลยครับ
ไงลูก
ฮัลโหลครับแม่
ไงบ้าง
ตอนนี้ฉันน่ะได้งานทำแล้วนะ นี่ไงดูนี่สิ นี่
สวัสดีครับ
คนนี้พี่หัวหน้าผมเอง แล้วก็นี่ พี่คนนี้เขาเป็นเลขา นี่จ้ะแม่แม่ดูสิ เห็นไหม ที่เนี่ยมีแต่พี่ๆน่ารักทั้งนั้นเลย
แม่เป็นห่วง แม่รักลูกนะ
ฉันก็รักแม่นะจ๊ะ
จ้า
เออเดี๋ยว ฉันต้องรีบไปทานข้าวแล้วก็ทำงานต่อแล้วล่ะ แค่นี้นะ
จ้า
ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ข่าวว่าน้องยังไม่ได้ทำงานนะครับ
จ้ะ คือตอนนี้ฉันกำลังหางานอยู่อะจ้ะ
เออเอางี้ไหมน้องมาทำงานกับพวกพี่ไหม เนี่ยที่บริษัทของพี่เองกำลังหาคนอยู่พอดีเลย
จริงเหรอจ๊ะ
ใช่
ไม่ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมจ๊ะ
อืมจะรอเล่นทำไมเรา
<laughs> ขอบคุณมากนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้ะ เออแล้ว เออแล้วพี่ไม่รังเกียจฉันเหรอจ๊ะที่ฉันมาจากบ้านนอกอ่ะ
จะไปรังเกียจทำไมล่ะเมื่อกี้พี่เห็นน้องคุยกับแม่อยู่ พี่เห็นเลยนะถึงความซื่อสัตย์และความกตัญญูของน้องอ่ะ บริษัทพี่อ่ะต้องการคนกตัญญูและซื่อสัตย์แบบเนี้ยเข้ามาทำงานด้วย
ขอบคุณมากจ้ะ
น้องพร้อมจะเริ่มงานวันไหนอ่ะ
พร้อมเลยจ้ะพี่
เหรออ่ะกินข้าวกินปลามาหรือยังอ่ะเห็นบอกหางานมาเหนื่อย
ยังไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะ
ๆอ่ะ
อ่ะกินกินกิน
อ่ะ เต็มที่เลยเต็มที่เลย
<laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ
เอาเอาเลยเอาเลยกินได้เลยไม่ต้องเกรงใจครับ